สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับไทยคมสร้างโอกาสสร้างอนาคตนะครับ กับผมพลวิทย์ขยันงาน นักกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมชำนาญการบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนครับ ในครั้งนี้เราได้นำโครงการดิจิทัลชุมชน มามอบให้ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน 2 แห่งในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนในศูนย์การเรียน รวมถึงให้บริการประชาชน ในการใช้ประโยชน์ด้านสาธารณสุข ด้านอาชีพ และด้านการปกครอง เป็นพื้นที่นำร่องในการดำเนินงาน เราไปดูกันครับว่าในสศช 2 แห่งนี้มีอะไรที่เราสมควรที่จะนำโครงการดิจิทัลชุมชนมามอบให้ไปดูกันครับ
ปล่อยตัวมา ได้ปล่อยตัวมาปล่อยตัวมา ปล่อยตัวมาเลย มันได้ไง
ค่ะสวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่พาคุณพลมาเนาะเพื่อที่จะเอา คอมพิวเตอร์มาให้ตามที่เราคุยกันไว้
ได้
โดยบริษัทไทยคมเนี่ย สนับสนุนเราเนาะคะคนนี้เป็นตัวแทนที่เอามาให้ลองให้คุณพลดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้างที่จะมาให้น้องนะ
ก็เบื้องต้นก็คือโครงการเรามันจะเป็นโครงการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อที่จะให้สศชเนี่ยครับเป็นศูนย์รวมในการใช้อินเทอร์เน็ตในชุมชนนะครับก็ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตยังไม่มาก็ใช้คอมพิวเตอร์ไปก่อน
ไปก่อน
เพื่อที่จะเก็บข้อมูลรายงานผลแล้วก็จัดการเรียนการสอนได้นะครับเดี๋ยวเช็คดูนะครับ
ลองทดสอบความคิด โอเค
ต้องเปิดดูแล้วก็
ของเขาแท้ทั้งหมดเลย
ในส่วนของจานดาวเทียมกับทีวีนะครับกำลังจะตามมา
สาเหตุที่มันช้าเพราะว่าภาคขนส่งช่วงนี้เป็นโควิดถ้ามาแล้วเนี่ยพี่จะให้ อาทิตย์เอามาให้เนาะแล้วก็ขึ้นมาติดตั้งให้น้องด้วยส่วนในเรื่องของสัญญาณเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีช่างมาเองนะคะ
ใช่ครับก็ประมา
แต่ก็คงจะต้องรอก่อนเนาะ
ณต้นปีหน้าน่าจะเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้นะครับก็ตรวจดูเช็คดูตรงนี้ก่อน
ในการใช้เครื่องอันนี้นะพี่แนะนำว่าเราหนึ่งใบงานเราก็ทำได้เนาะถือน้องที่นี่ไม่มีสัญญาณตอนนี้เราก็ก๊อปมาใส่ในนี้ไว้แล้วถ้าปริ้นได้ก็ปริ้นเนาะที่นี่แต่พี่อยากให้ทำแผนการใช้ไม่ว่าจะเป็นทีวี
นะครับ
หรืออันนี้ก็ตามเพราะ6 เดือนเราจะรายงานเขาครั้งหนึ่ง
ก็ประมาณ6
ก็
เดือนก็จะขอรายงานว่าเราได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างจัดการเรียนการสอนยังไง
อ่า เออ
รายงานผลไปยังส่วนกลางยังไง
ถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปด้วยนะ
ถ่ายรูปการใช้งานด้วยแล้วก็ถ้าทีวีมาก็ติดตั้งแล้วก็
ถ่ายรูปด้วยนะ
จัดตารางการเปิดให้ดี
การดูทีวีเรียนรู้จากไหนเรียนรู้จากทีวีเรียนรู้จากแต่อันนี้เราอาจจะไม่ได้ให้เขาใช้เนาะเรียนรู้จากทีวีว่าในวันนี้เขาจะดูละครดูอะไรมันก็เป็นสื่ออีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ให้น้องทำตารางให้พี่ด้วยนะคะ
ก็ถ้าอาจารย์มาติดตั้งได้อยู่เนาะโอเคได้ก็เบาใจได้
มาลูกสวัสดีครับขอบคุณมาก
ครับครับ
ครับผมชื่อรัตนากรจันแจ่มครับชื่อเล่นครูหนุ่มครับผมก็มาอยู่ที่นี่ได้5 ปีกว่าครับก่อนก็อยู่อมก๋อยนะครับแล้วก็ย้ายมาตรง
ลำบากไหมครับความเป็นอยู่ที่นี่
ก็ถ้ามันจะลำบากช่วง จากตัวอำเภออมก๋อยขึ้นมาถึงสช
อืม
ระยะเดินทางอย่างเงี้ยครับยิ่งช่วงฤดูฝนเนี่ยครับมันจะยากหน่อยครับ
ครับ แล้วเด็กนักเรียนแล้วก็ชุมชนในที่นี่เป็นยังไงบ้างครับสภาพ
สำหรับเด็กที่นี่ ก็ จำนวนก็ตอนนี้เหลือ21คนครับส่วนมากถ้าโตมาหน่อยก็จะไปเรียนที่โรงเรียนของสวทที่ล่องแพครับ
อืม
ชาวบ้านก็มีอยู่230คนครับชาวบ้านเด็กๆก็ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนดีครับผม
อืมครับแล้วถ้าสมมติว่ามีอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเข้ามาให้บริการอย่างเงี้ยครับเราจะใช้ประโยชน์ด้านใดได้บ้าง
ครับ ครับ ก็อย่างแรกเลยครับในเรื่องของการศึกษาครับจะเป็นพวก การโหลดใบงานการดูคลิปเกี่ยวกับการศึกษาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันจะมีเด็กที่ไปเรียนที่ล่องแพแล้วก็เวลามีการบ้านอะไรคืออย่างทุกวันนี้เขาจะขึ้นไปที่ข้างบนนู่นนะครับบนดอยเนาะ แล้วก็อย่างถ้ามีตรงนี้ก็เขาก็อาจจะเข้ามาใช้ตรงนี้อย่างเงี้ยครับสืบค้นข้อมูลต่างๆอย่างเงี้ยครับผม ครับอาคารนี้นะครับจะใช้สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนของเด็กประถมนะครับระดับประถมตอนนี้มีอยู่7คนครับผม เชิญดูข้างในครับ
เก่งมากเลยค่ะ
นี่นะครับ ทางที่ข้าง
สำหรับการเรียนการสอนเด็กประถมนะครับเราจัดการเรียนการสอนยังไงที่มีครูอยู่แค่2
ครับ
คนนะครับ
สำหรับวิชาหลักๆที่จัด ให้กับเด็กๆนะครับหลักๆก็จะมีให้วิชาภาษาไทยครับให้เน้นให้เขา อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็วิชาคณิตศาสตร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับผมจะเจาะแล้วก็จะมีวิชาสังคมวิชา ศาสนาอะไรเพิ่มเติมบ้างอย่างเงี้ยครับที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน แบบวิชาที่ยากๆก็สอนแบบพื้นฐานก่อนอย่างเงี้ยครับถ้าเขาไปต่อที่ระดับสูงขึ้นไปก็จะมีพื้นฐานจากเราไปบ้างแล้วอย่างเงี้ยครับผม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่พาคุณพลวิทย์มาหานะคะเขาเป็นตัวแทนของบริษัทไทยคมเอาอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนมาให้วันนี้ เราจะเอามาให้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก่อน
ครับ
ส่วนทีวีกับจานดาวเทียมนั้น
จะตามมา
ขนส่งยังมาไม่ถึงเดี๋ยวพี่จะเป็นคนให้คุณปิชามาให้นะคะ
ครับ ส่วนในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ระบบ Wi-Fi ก็จะเป็นในต้นปีหน้าเราจะเอามาติดตั้งให้นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังประสานงานในเรื่องของสัญญาณกับเครือข่ายอยู่ตรวจสอบ
ลองเปิดดูสิคะ ลองเปิดดูค่ะ
ตรวจสอบดูก่อนนะครับก็ให้คุณครูมาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับในเรื่องของการรายงานผลอะไรต่างๆ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าสสช.ใกล้เคียงอยากจะมาสอนถ้าระบบไฟมันมาแล้ว ส่งข้อมูลเราก็จะเป็นศูนย์ที่ส่งข้อมูลด้วยการวางแผนการใช้ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรืออันนี้ก็ตาม6 เดือนเราจะต้องรายงาน บริษัทไทยคมว่าเราได้ใช้อะไรบ้างกับ
ขอให้ได้ใช้งานแล้วก็ใช้ประโยชน์
มีรูปด้วย มีรูปด้วย
ถ่ายรูปมาบ้างอะไรขอมอบตอนนี้เลยแล้วกันนะ
นะ ค่ะ รับทั้งสองคนละค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ครับในตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการวิเรลักษณ์สุขสายผู้อำนวยการกศน.อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็ได้นำเอาโครงการดิจิทัลชุมชนเข้ามามอบให้กับ2
ค่ะ
สสช.ในพื้นที่อำเภออมก๋อยอยากให้ท่านผู้อำนวยการได้เล่าถึงสิ่งที่เราเข้ามาในวันนี้ว่ามันจะมีประโยชน์หรือว่ามีความสำคัญอะไรกับชุมชนแล้วก็สสช.บ้างครับ
ค่ะ ศูนย์การศึกษานอกเรียนอำเภออมก๋อยเนี่ยเป็นสถานศึกษา
ครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอนะคะ แต่เรามีห้องเรียนอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆทั้งหมดเนี่ย109ห้องเรียนกับ4สาขา
ครับ
นะคะไม่ได้อยู่ในอำเภอนะคะ จะออกมานอกอำเภอขึ้นภูเขาอยู่กับชุมชนในภูเขานะคะ เป็นชนเผ่าครูเป็นหน่วยราชการเดียวที่อยู่ตรงนี้ครูต้องดูแลทั้งหมดเลย และใน109หมู่บ้านนี้อยู่ในโครงการของพระขนิษฐาธิราชเจ้าด้วยนะคะ
ครับ
โดยเราใช้แผนของพระองค์ท่านก็คือหนึ่งเรื่องของภาวะโภชนาการนะคะ
ครับ
ภาวะโภชนาการ เราต้องดูตั้งแต่ในท้องแม่
คือเราดูแลคนตั้งแต่
อยู่ในท้อง
ยังไม่เกิดเลย
ใช่
ครับอืม
แล้วจนถึงเสียชีวิต
อ
ระหืว่างกลางนั้นเราก็จะมีการจัดการเรียนรู้
ม ครับ
ในเมื่อเราดูภาวะโภชนาการแล้วเราก็จะดูถึงการศึกษาข้อที่2นะคะ
ครับ อืม
ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นพื้นฐานเด็กที่พลาดโอกาสด้อยโอกาส
ครับ
หรือเด็กเล็ก ๆ ที่ไม่สามารถที่ไปเรียนในขั้นพื้นฐานได้ในโรงเรียนขั้นพื้นฐานในระบบได้
อืมครับ ครับครับ
เราก็สอนให้ หลังจากนั้น 15 ปีถึง65 ปีเราก็จะสอน สำหรับคนที่ไม่จบ นะคะ เราก็สอนให้ ผู้ไม่รู้หนังสือก็สอนอีก
ก็แสดงว่าเราดูแลคนตั้งแต่ยังไม่เกิดจนถึงตายเลย
ยัง ตึงตายเลยนะ
ทุกคนเป็นนักศึกษาของเราหมดเลย
นักศึกษาของเราหมดเลย ต่อมาก็เลยคือเรื่องของอาชีพ ให้เขารู้จักพัฒนาตัวเอง ในสังคมและชุมชนของตัวเองนะคะ
อืม ครับ
การที่เอาดิจิตอลเข้ามาตรงนี้
ครับ
เป็นผลดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็อยากให้มันไม่มี Wi-Fi ไงคะ
ครับ
ไม่มี Wi-Fi ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรเลย
ใช่ค่ะ หนึ่ง ในเรื่องของการรายงานข้อมูล
ครับ
สองฉุกเฉินขึ้นมาสามารถติดต่อกับโรงพยาบาลได้นะคะเบื้องต้น
อืม อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ ดูแลสุขภาพอนามัยเบื้องต้นให้กับประชาชนนอกจากการจัดการเรียนการสอนของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้ามีอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi มันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อือฮึ ดังนั้นในเมื่อเราได้ Wi-Fi ตรงนี้มาจะใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ครับ
กศนเรามีความยินดีที่ได้รับสื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้นะคะ เราทดลองสองบ้านนี้เพื่อที่เราจะได้ทำงานต่อ เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะขอสัญญาว่าตรงนี้
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่มีมานานแล้วใช่ไหมครับ
มีมานานแล้วครับ
อืมยังใช้ได้อยู่ก็เดี๋ยวของเรามาก็จะมีมาให้อีกชุดหนึ่งแล้วก็ทีวีอีกหนึ่งเครื่อง
อันนี้เป็นของ ครับ ครับ
ใช่ไหม
อาคารนี้เป็น อาคารผมให้มันเป็นอาคารอำนวยการนักเรียนชาวบ้านจะมาดูทีวีตอนเย็นจะมาดูที่นี่
ครับ ก็คือว่าให้ชาวบ้านมารวมกลุ่มกันอยู่ที่นี่ตอนเย็นเพื่อให้เขาติดตามข้อมูลข่าวสาร
ครับ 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 ข้อมูลข่าวสารเพราะมีที่นี่ที่เดียวในช่วงหน้าฝนนี้สชจะมีทีวีที่ดูได้ที่เดียวครับ
อืม อืม
ไฟชาวบ้านจะไม่พอแต่หน้าฝนเขาจะมาดูที่นี่เป็นหลัก
อ่าโอเค